บาบูสินค้าเกษตรสวัสดีครับวันนี้ผมมานำเสนอตัวนี้นะครับผมเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์นะครับผมเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์เนาะกำลังแทงช่อดอกเลยนะครับผมหรือสายล่องแร่งหรือสายเชียงใหม่นะครับผมเป็นชื่อเดียวกันนะครับผมเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์ดอกหอมนะครับผมดอกหอมเลยตรงนี้จัดจำหน่ายอยู่ที่นะครับผมจัดจำหน่ายอยู่ที่นะครับผมหนึ่งไม้นะครับผมหนึ่งไม้ยาวๆแบบนี้เลยนะครับผมหนึ่งไม้ยาวๆแบบนี้เลยมีสายมากกว่าสิบสายต่อหนึ่งขอนนะครับผมตรงนี้อยู่ที่หนึ่งไม้สามร้อยบาทนะครับผมหนึ่งไม้สามร้อยบาทนะครับผมค่าจัดส่งอีกเจ็ดสิบบาทนะครับผมสองไม้หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมสี่ไม้นะครับผมสี่ไม้โปรโมชั่นให้พิเศษเลย หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับผมสี่ไม้ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับผมสิบไม้ในโปรโมชั่นราคาพิเศษเลยตรงนี้เลยสิบไม้นะครับผมในราคา สองพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับผมจัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางทั่วประเทศนะครับผมเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์นะครับผมเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์ใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรหรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้านะครับผมศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์นะครับผมหรือเอื้องสายเชียงใหม่หรือเอื้องสายล่องแร่งนะครับผมเรียกเป็นชื่อเดียวกันนะครับผมหนึ่งไม้สามร้อยบาทนะครับผมหนึ่งไม้ยาวๆแบบนี้เลยสามร้อยบาทค่าจะส่งอีกเจ็ดสิบบาทนะครับผมสองไม้หกร้อยบาทส่งฟรีสี่ไม้ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีสิบไม้ให้พิเศษสุดในโปรโมชั่นตอนนี้เลยนะครับผมสิบไม้ให้โปรโมโปรโมชั่นเลย สองพัน บาทส่งฟรีนะครับผมใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมไม่ต้องเสียเวลาปลูกนะแค่แกะกล่องนะครับผมแกะกล่องตรงนี้เลยเอาออกแขวนแล้วรดน้ำรอชมดอกได้เลยนะครับผมกำลังทิ้งใบเตรียมให้ดอกทั้งหมดนะครับผมเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์นะครับผมปริมาณตรงนี้เลยนะครับความยาวประมาณนะครับความยาวประมาณนะเก้าสิบถึงหนึ่งเมตรนะครับผมหนึ่งไม้มีมากกว่าสิบสายนะครับผมหนึ่งไม้มีมากกว่าสิบสายใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด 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 เก้า แปด แปด นะครับผมเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์นะกำลังแทงช่อดอกนะครับผมดอกหอมนะครับดอกหอมมากสายไหมไกรฤทธิ์ครับผมบาบูสินค้าเกษตรครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด